ให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อย ทีมงานเพชรลำเพลิน ร่วมกับสุภาพโอสถ นำพาพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศลำเรื่องต่อกลอน
หอมบ่ครับ ขายแซงจั่งใด ผมอยากได้เป็นแซง
หน่วยละ 20
หน่วยละ 20 เบิ่งแซงจักห้าหกหน่วยนะครับ อันนี้ผมอยู่หน้าศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ พบกับช่องต่ออุบลคนบ้านแขมครับพี่น้อง มื้อนี้มาซื้อบักพร้าวครับพี่น้อง ซื้อบักพร้าวเผา เอ้ย ซื้อบักพร้าวน้ำหอมครับ หกหน่วยครับ ได้ครับ เอา ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้วจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ มื้อนี้เฮามาฟังลำครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เฮาสิเอาแนวมาฝากหมอลำครับ พอดีมีเอฟซีนะครับ เพิ่นโอนเงินมานะครับ เพิ่นเป็นเอฟซีผมเนี่ยครับ กับเอฟซีหมอลำนะครับ เพิ่นว่าให้เฮ็ดมาลัยนะครับ ไปคล้องหมอลำนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันครับว่าสิไปคล้องไผครับ มาลัยก็สิเป็นมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้นำครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ เดี๋ยวสิถือเข้าไปครับ มา
ไหนคะหน่อไม้ หน่อไม้
หน่อไม้อยู่ไส หน่อไม้ แถวแบบเนี้ย โอ้ เขาจะปิดวัดเลยนะ โอเค เอาละ เอาละ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหมอลำแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ 4 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหมอลำยังบ่ทันได้โชว์วงอยู่ครับ ปกติสิโชว์วง 3 ทุ่มครับพี่น้อง อันนี้หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ พรพีรดีนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็น่าจะเตรียมพวกผ้ากั้งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังสิตกนะครับ ฟ้าเหลี่ยมแฮงครับ ตอนนี้คนก็ยังทันได้หลายครับพี่น้อง ซาวด์เช็ค แต่ว่าทันได้ซาวด์เช็คครับพี่น้อง
เพลงนะครับ ที่รักและเคารพสุผู้สุคนครับ
ฟ้าเหลี่ยมครับ
ประทานอภัยพี่น้องหลายๆ เด้อนะครับ เพราะว่าด้านหลังตอนนี้กำลังชุลมุนวุ่นวายเนี่ยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเวทีนะครับ ก็เป็นที่โล่งแจ้งนะครับ แม่น้ำชี ตอนนี้ก็ถือว่าลูกหลานเซฟระบบเพื่อป้องกันภัยอันตรายจาก บ่ว่าสิเป็นนะครับ จากลมจากฝน ที่พี่น้องได้เห็นตามโซเชียล ตามพื้นที่ต่างๆ นะครับ เห็นเวที เห็นโครงสร้างได้พังลงมากอะนะครับ ครับ เพื่อให้เกิดความเสียหาย ฉะนั้นแล้วมื้อนี้นะครับ อีกจักหน้อยพุ้นละครับ ให้ลมได้ปกติก่อนเนาะพี่น้อง มีซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาแล้ว จังไหนลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินกะสิบ่หนีป๋าพี่น้องครับ คันมื้อนี้ตอนกลางคืนเล่นบ่ได้นะครับ เฮากะสิเล่นเวลาให้พี่น้องช่วงเช้าไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อเสร็จเพื่องานให้
อยู่ฮอดเช้า
ฉะนั้นแล้วนะครับ จังใดมื้อนี้ก็ตั้งใจมาโชว์ผลงานด้านหน้าเวที ด้านการแสดงนะครับ ในสไตล์ของหมอลำเพลิน ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ซึ่งเดินทางมาจากบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม บ้านเดียวกัน บ้านพี่เมืองน้อง วงพี่วงน้องกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ถือว่ามาโชว์ผลงานในสไตล์ของหมอลำเพลินนะครับ โจ๊ะโจ๊ะ ตลอดสอดแจ้งให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเฮากะเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันนะครับ ถ้าเวทีเกิดพังเสียหายลงมาก็เฮ็ดให้ทางบุคลากรนะครับ เป็นหยังมาเฮากะถือว่าอันตรายครับ
พี่น้อง อันนี้ทางหลังเวทีนะครับ สิติดกับน้ำโขง เอ้ย น้ำชีครับ ตอนนี้ลมแฮงๆ ครับ หมอลำสิได้รับเต็มๆ เลยครับ เพราะว่าเวทีตั้งขวางลมนะครับ แล้วก็มันอยู่ติดน้ำครับพี่น้อง เบิ่งฟ้าเหลี่ยม ตอนนี้อยู่บ้านแขมตกแล้วนะครับ ที่บ้านผมตกแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่นี่ทันได้ตกครับ แต่ว่าเห็นเสียงฟ้าเหลี่ยมแล้วพี่น้อง หมอลำก็บ่กล้านะครับ หมอลำก็คือก็สิบ่ทันนะครับ ก็จะเปิดไฟเปิดเครื่องเสียง ตอนนี้ลมแฮงครับพี่น้อง หมอลำก็บ่กล้าครับ เบิ่งครับ ก็มาลมแฮง คนก็สิลุกแล้วครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นลำแต่ 3 ทุ่มมันก็สิได้อันนี้อยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ยื้อมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง โอ้ เขาก็บ่กล้าลำพี่น้อง เพราะว่าฝั่งนั้นมันเป็นน้ำซีครับ ลมมันทางเข้ามาเลยครับพี่น้อง อันนี้พี่น้องที่เพิ่นนั่งอยู่นี่มันบ่ค่อยได้รับลมปานใดครับ แต่ว่าหมอลำนี่รับเต็มๆ ครับ เพราะว่าฝั่งพี่น้องเพิ่นนั่งอยู่นี่มันติดเวทีอะครับ มันบ่ค่อยได้ลมปานใด แต่ว่าหมอลำน่ะข้างหลังน่ะสิตายแล้วครับพี่น้อง ข้างหลังเนี่ย เขาเจ้าก็สิกลับแล้วครับพี่น้อง หมอลำอ่ะ เพิ่นว่าถ้าเพิ่นลำบ่ได้ เพิ่นสิลำให้กลางเว็นนะครับ หมอลำเพิ่นก็มีความรับผิดชอบนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าก็เสียเงินจ้างมาหลายแล้วครับพี่น้อง พวกนี้ก็เป็นแสนเหมือนครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ลำก็สิ ไทบ้านก็สิผิดหวังอย่างหนักอยู่ครับ ตอนนี้ลมแฮงครับ ลมแฮงแฮงอีหลีครับพี่น้อง มันทางมาแต่ละเทื่อแบบ เวทีอะก็ถือว่าแน่นแฮงครับพี่น้อง แบบว่าบ่ค่อยกวยปานใดนะครับ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นนั่งอยู่ข้างล่างเพิ่นก็สิย้านนะครับ เดี๋ยวสิให้พี่เพิ่นย่างออกมาเอาล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่กล้าอยู่นะครับพี่น้อง หมอลำก็บ่กล้าลำ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ มาเบิ่งหมอลำ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งหมอลำครับ เอ้ย
จักหน่อยเด้อ ลมแรงอยู่ตลอดเวลา เฮาก็สิพยายามที่จะนะครับ ได้ทำการแสดงให้ได้ แต่ว่าในตอนนี้ก็ถือว่าเหตุสุดวิสัยครับ ประทานอภัยพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงที่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาแล้วนะครับ ถือว่าประเพณีบุญบั้งไฟบ้านธาตุน้อยของเฮานะครับ ก็อยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องนะครับ มันอาจจะเป็นบรรยากาศคนละอย่างทางด้านหน้าเวทีกับหลังเวที ในตอนนี้ครับ เฮาทำการรัดเชือกรัดสเตย์นะครับ ไว้ทางนั่งร้านทุกๆ ช่องนะครับ เพื่อป้องกันนั่งร้านที่จะนะครับ ได้พังลงมา อย่างพี่น้องเห็นแล้วครับ บ่ว่าสิเป็นทีมงานระเบียบวาทะศิลป์หรือคำผุนรวมมิตร หรือหลายๆ วงนะครับ ที่เจอประสบภัยทางฝนมา กับเวลาเกิดความเสียหายมาแล้วนะครับ คืออย่างเดียวคือหนึ่งนะครับ ถ้าเฮาบ่เซฟไว้ก็ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็บ่อยากให้มีเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเกิดขึ้น ลูกหลานก็ประทานอภัยหลายๆ นะครับ สำหรับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาก็ตั้งใจที่อยากมาสร้างสรรค์ผลงาน มอบเป็นความสุขให้กับมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับ สู่ผู้สู่คนภายในเขตพื้นที่อำเภอเขื่องใน
และน้ำก็จอก็ยอมจ้า ลาเอ้ย โอ้ยน้อเป็นเพื่อนน้องน้องสาวคอยนั่งเหตาลอยลอยน้ำตาย้อยคอยอุกอังน้ำแดง น้องเอ้ย โอเดทางของแม่ดอกควายเป็นได้เจ้าให้กล่าวจ้าเน่เน่ น้องเอ้ย โอ้ยน้อ ละว่า ลักอายเด้ โอเดท้องของแม่ดอกของเว้าเมานี่ผู้ผิดหวังน้ำตาพังทั้งจ้าด่ากะยอมมองไว้ น้องถึกสายลวงหล่อเจ้ากินเจ้าเจ้าบางใหญ่พ่อสมใจแล้วนะพ่อสมใจแล้วนะ
ดังต้อนรับกับการมาของหัวหน้าผู้นำทีมงาน ศิลปินหมอลำสาวเสียงออกอ่อน พรพิรดีของแฟนๆครับ
ฟังลำเพลินแล้วมันเศร้าเอินหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาใส่นาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุม ด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้ามันกัน นำกัน ดัง ดังฟังลำเพลิน ใส่กระป๋องนักแขนแขน มาเสิร์กันอยู่ถึง หาน ฟ้อนสักกัน อยู่ริม หาด
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
กันในวันริมหาด อยู่ริมหาด ฟังแล้วเพิ่นแล้วมาสะบัดหัวใจฟังแล้วเพิ่นแล้วมาสะบัดหัวใจฟังแล้วเพิ่นแล้วมาสะบัดหัวใจ ฟังแล้วเพลินแล้วมันสะบัด หัวใจ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับจากแม่ภาสินีด้วยนะครับ ขอเสียงพี่น้องมาครับผู้มักมวนนะเด้อ
กับแฟนเก่าสารคามแฟนเก่าสารคาม ไกลจากมาน้ำยังกระบลืม อยากมา หัวใจไปมหาสารคาม เคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเท่านั้นนำพายังจำสายตาหวังถึงหาให้ในใจ แทนใจหัวใจน้องเบา กันเห็นตากันเคยว่าเสียวกันเห็นตากันเคยว่าเสียวใกล้กันเมื่อเดียวกันยังให้เจอจากเมื่อนั้นเดือนตีปีกายชายยักษ์ก็เบอร์ที่โทรมาบอกใจคนฝ่ามารอคอยว่าคนใกล้กันจะคืนบ่เคยใจเขาใจ ตำตาบ้านเคยได้บอกเขาก็ทุกรอทุกรอกันกราบพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เจ้าอาวาสและพระสงฆ์ทุกรูป และกาขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านธาตุน้อยพี่น้องชาวตำบลธาตุน้อยที่น่าฮักสุผู้สุคน สุดยอดเลยนะคะพี่น้องป๊าดกำลังใจวันนี้เดี๋ยวแน่นจริงๆฝนสิตกฟ้าสิฮ้องกับยานแม่นบ่พี่น้อง ยอมใจเลยยอมยอมยอม
ที่แรกกระโดดเอารางวัลหนักๆลงไปเสี่ยง
นะคะพี่น้องจะได้กระตามแต่มื้อนี้หมอลำเพชรลำเพลินมาฝากสื่อฝากเสียงฝากผลงานกับพี่กับน้องขอบคุณคณะกรรมการพ่อบ้านประธานเมืองทุกๆฝ่ายเด้อมื้อนี้ที่ให้การต้อนรับ หมอลำเพชรลำเพลินอย่างอบอุ่นพี่น้องเฮาไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วนะคะฝนก็เศร้าแล้ว ฝนกันนี้แล้วล่มก็เฝ้าล่มก็เศร้าแล้วพี่น้องนะคะมวลเสือนหัวแซวกันอย่างเดียวพี่น้องเชื่อจานฟาดเบือำจวดต่อพี่น้องจวดต่อจวดต่อ
คือสิถือใจเพื่อนเนาะเพื่อนผู้อยู่ทางไกลเห็นเสียงเฮาได้นั่น เออเอาคักคัก
หน่อย ก็อย่าให้มีอุปสรรคอันใดเด้อปู่เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละเศร้าซา
หน่อยใจไม่ยาให้แน่
เดี๋ยว
อาจารย์เป็นไงบ้างคะคีย์บอร์ดอาจารย์อะไรคุม
ครับตอนนี้ฝน
ดนตรีเรา
กำลังตกนะครับ
โอ้ยนะพ่อ
เดี๋ยวเข้าสิปิด
ลูกหลานมาสร้างความสุขความมวลชนสีใส่บุญบังไฟเด้อ
ฝนกำลัง
ซ้ำนี่พี่น้องบ้านเฮาก็เย็นเลยล่ะปูเอ้ย
สู้สู้
เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิ
ฝนตกสู่บ่ถามสู้ๆนะคะ
เดี๋ยวไอ้ว่า
ไม่กลัวเพราะว่าเราเป็นชาวนาจะไปกลัวทำไมกับฝน
พี่น้องมาเบิ่งหมอลำนะครับ
เนาะแต่ว่าตกแห้งมันกับเปียกพี่น้องเฮา
เงินหรือว่า
สูครับ
มาไล่นะครับ
ถ้าฝนแห้งมันกับเปียกพี่น้องก็สิบ่สบายเด้นะคะเพราะฉะนั้นเราเตรียมร่มกันเลยผู้ใดมีโฮมก็เตรียมโฮมเด้อ